สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ข้าวแลงจ้า มีปลาหมึก มีปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะอาจจะบ่เห็นก็ได้ อาจจะเห็นแล้วก็ลูกชิ้นจ้ะไส้กรอก Hot Dog กระน้ำจิ้มเผ็ดกับหวานร่วมกันจ้ะ แตงสองหน่วย มากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง หิว อือ ขอถือเนาะจ้ะขออนุญาตถือ บักแตงผสมประกอบเพิ่มได้เจ็ดก่อน อืมหิว ขออนุญาตกินปลาหมึกก่อนเนาะจ้ะ อืม จอจอจอ อือ แซ่บอยู่จ้ะหิว บ่ค่อยเห็น บ่เป็นหยังจ้ะ เผ็ดก็ แซ่อันนี้ซะก่อนได้จังสิแซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อปลาหมึก พี่น้องได้หยังกินแลงจ้ามากินนำกัน ผักก็บ่ค่อยมี มากินนำกันขอป้อน อือหือนะ ครับ อืม เบิ่งนำกัน เฮ้ยเนาะ แซ่บเนาะจ้ะ ไม่ได้กินปลาหมึกโดนละ ปลาหมึกย่าง สิบบาท อืม ก็ออกไปทางหวานเนาะ พี่น้องได้ยังกินแลงจ้า มากินนำข่อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเนาะจ้าเนาะ ช่วยกันพี่น้องจ้าทำมาหากิน เผ็ดเนอะเผ็ดอยู่เหรอ อืม ตุยหลายๆ อืม คือแล้วน้ำน้ำจิ้มมันลงคอ หอนวืดเลย ตอนแรกซื้อมาแบ่งหมาจ้ะหมามันบ่กิน กินเอง หมาบ่กินเท่ากับกินเนาะจ้ะเนาะ เบล อาจจะมีเสียงโทรทัศน์ด้วยจ้ะ <coughs> นะกินน้ำกัน อืม ความสุขในการกิน กินยังไงแซ่บ น้ำตาที่ไหล เผ็ดเผ็ดหวานนะจ๊ะ ไหลไหลไหล ใส่มือดีกว่าเนาะ ตุยเลย เป็นไงกินมา สี่สิบบาท เสียงเท่าไหร่ครับ ฝากติดตามช่องอัน YouTube เนี่ยเด้อจ้ะ อันช่องนะเนาะเนาะจ้ะเนาะอันชื่อกฤตพร พันโยดีเด้อจ้ะ ว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ จักสิเอาชื่อหยัง ซอยคิดแหน่เด้อจ้ะเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เด้อ อืม ก็ขอบคุณนะจ้ะคนที่เข้ามาเบิ่งคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆจ้ะ คนบ้านไกลเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว พ่อแม่อยู่บ้าน อ้ายก็พิการ ก็ขอบคุณจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่ง เฮาบ่ได้เป็นคนดังเนาะจ้ะเนาะ เฮาเป็นคนธรรมดา อ่าคนที่มาเบิ่งก็มีสิทธิ์เลือกเบิ่งจ้ะ ทุกคนนะมีสิทธิ์เลือกเบิ่งกันหมด อยากเบิ่งอีหยังก็เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่หลายเขาเจ้าสิเบื่อ อืม อืม เนี่ย จะไปละ เอาคำสุดท้าย เอาชิ้นนี้เลยบ้าง ใหม่ ใหม่ๆเขาก็อยากกินนะ เอาออก บ่เป็นหยัง เขาบ่ได้กินดูเนาะจ้ะ มาคำสุดท้ายง่ายๆ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า